สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคมสังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์นะคะค่ะก็มีท่านหนึ่งสอบถามผอ.น้อยมานะคะผอ.น้อยเห็นว่าเอ่อน่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหก ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าศูนย์หก ท่านบอกว่าท่านลงทะเบียนไม่ทัน ลงทะเบียนไม่ทันในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มตั้งแต่ วันช่วงวันที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงทะเบียนไม่ทันนะคะลงทะเบียนไม่ทัน ค่ะท่านสามารถที่จะลงทะเบียนได้ในช่วงนี้ <coughs> ช่วงนี้ก็คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะท่านสามารถที่จะ ไปลงทะเบียน ในช่วงนี้ได้นะคะลงไม่ทัน ไม่เป็นไรก็จะเสียสิทธิ์อยู่สี่เดือนนะคะจะเสียสิทธิ์อยู่สี่เดือน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ หก เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับท่านที่สอบถามมา ถ้าท่านลงทัน ถ้าท่านลงทันในช่วงปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามที่ผอ.น้อยเรียนแล้วนะคะว่าในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มจาก หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพ หลังจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ ก็คือได้รับตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป แต่ท่านลงไม่ทัน ลงช่วงนี้ลงเลยนะคะลงได้ เปิดรับลงทะเบียนไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหก ค่ะ สองห้าศูนย์หก นะจ๊ะ ค่ะแล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพ ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาลงไม่ทันในช่วงปีงบ หกห้า ให้ไปลงในช่วงนี้ ค่ะท่านก็จะเสียสิทธิ์ไป สี่ เดือนนะคะ เพราะว่าข้อมูลในระบบทุกสิ่งอย่าง กรณีที่มีการประกาศลงทะเบียนเป็นช่วงๆนะคะ ลงประกาศลงทะเบียนเป็นช่วงๆ ห้าสิบเก้า ปี ในปีงบประมาณนี้จะครบ หกสิบ ปี ในปีงบประมาณหน้าครบ หกสิบ ปีในเดือนไหน เดือนถัดไปท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรณีลงไม่ทันก็สามารถที่จะไปลงได้เลย แต่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณถัดไปนะจ๊ะ ก็คงจะชัดเจนแล้วสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยค่ะ ส่งวันเดือนปีเกิดค่ะ ผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ ค่ะ ผอ.น้อยตอบทุกคำถามค่ะ ตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ